ไหนไม่เป็นหากูอยู่ตอนนี้การสื่อสาร บักแด มึงหมอบกระแตลงไปไล่อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ มึงหมอบลงไปเบิดหนี หนีลูกหนีเบิดจ้องไว้เครื่องนึงอ่ะ หนีนะมึงเข้าใจไหม กูนี่เป็นคนอนุมัติเข้าใจไหม เปิดเพจเปิดแฟนเพจเข้าใจไหม มึงหนีไกลสนตีนกูแล้วกูบอกไปก่อนนะ กูคุ้มทั้งหมด1,600,000เครื่องอ่ะ นี่ไก่สนตีนกูจ้องไว้กูเครื่องนึงเข้าใจไหมเวลาเห็นงาน ถ้ากูได้นั่งอ่ะ ออกจากเฮี้ยนกูนี่150 ล้านปอนด์เนี่ย สนามเวมบี้ของกูแล้วคนเสื้อ mr.adisak thaneeniam อันนั้นเราดังแล้วแยกวงถอยไป ถอยไป จะกวนตีนได้มากเลยไหม เวอร์ไวเว็บน่ะมันใหญ่กว่า แฟนเพจก็เพจก็สแลดก็แอดก็ยังอีกเข้าใจไหมมึงจำไว้ เข้าใจไหม คำว่าเวอร์ไวเว็บดอทซื่อๆนี่ใหญ่กว่ามูแล้วเข้าใจไหม เวอร์ไวเว็บดอท น้อยก็ Google อีกเข้าใจไหม รู้จัก Google A A U S A รู้จัก Google ADS ปะ รู้จักปะไม่รู้จักกันปะเออนั่นละ เบิ่งเอาหน้าจอมึงเดี๋ยวกูแซ่ไป เข้าใจไหม นะ ผลิตเงินได้ มีหน้าที่เส้นเงิน ระดับป่วยอึ่งพักก่อนหมุนได้ มึงนี่ไก่ไว้บักจนไหม เขาคุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องเข่าเข้าใจไหม ไปนี่ไก่ไหม แล้วเปียเยอะๆว่าคว้างท่านนี่กลุ่มไหนว่าอีหยังกับเมื่อนั้น ว่าอีอ้อมมันวะผัวมันนั่นวะ เมียมันนั่นวะ ซื้อลอตเตอรี่ ถือรางวัล ที่หนึ่งผิดอยู่ตัวเดียวมันวะรางวัลเลขท้ายเหลือตัวเดียวมันวะเออนั่นละ รับคำสั่งไผ เขียนออกมา เมื่อไหร่เขียนออกมา คนนี้ไงที่ไปถ่ายรูปคู่กูตอนอยู่เรียนมทไง แล้วทีนี้มันไปเปลี่ยนคลิปเสียงใช่ไหม ตอนนี้รับทานปริญญาบัตรใช่ไหมใช่ คำว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ขึ้นไปคนแรกด้วยซ้ำไป2550น่ะ ทุบทิ้งหมดแล้ว แผ่นซีดี เอามาแล้วครับมันมาเปิดดูใช่มันมาเปิดดูก่อนมันไม่ได้สนใจไงหลังเนี้ยมันจะเปิดดูแล้ว ทีแรก มันจะเปิดดูแล้วมันไม่มีอะไรเลย นู่นต้นฉบับนู่น รุ่นเดียวกันนู่น2550นู่น เขานั่งฟังอยู่นู่น เข้าใจหรือเปล่า นะ เรื่องมากนะเว้ย จำไว้คำว่า Google นะมันใหญ่ เข้าใจเปล่า ต้องมาใส่เซลฟี่หรอกเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่มีหน้าที่กูใส่ได้ทุกชุดเข้าใจหรือเปล่า